เพื่อนๆ คนไหนดูวอร์มผ่านทางมือถือนะคะ สามารถกด subscribe วอร์มได้ตามนี้เลยนะคะ และเพื่อนๆ ก็จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของวอร์มได้ตลอดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้เนี่ยก็มาในปากแบบ แซ่บมากเลยนะคะ คืออันนี้นะคะเป็นของเหมยลินดานะคะ แต่ว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องปากแซ่บนะคะ วันนี้เนี่ยวอร์มจะมาเปิดถุงช้อปปิ้ง เสื้อผ้านะคะ นี่ที่วอร์มแบบว่า ได้มาที่วังหลังนั่นเองนะคะ คือวอร์มเนี่ยไปช้อปปิ้งเสื้อผ้า summer มานะคะ เพราะว่าตอนที่วอร์มกลับมาไทยเนี่ยวอร์มไม่ได้เอาเสื้อผ้าอะไรมาเลยเนาะ เพราะว่าเสื้อผ้าที่นู่นเนี่ยก็แบบเป็นสำหรับฤดูหนาวนะคะ วอร์มก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรมาแบบกระเป๋าโล่งมาก วันนี้นะคะวอร์มก็เลยจะมาเปิดถุงช็อปให้สาวๆดูกันนะคะ ว่าวอร์มเนี่ยซื้อเสื้อผ้าอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็มีสไตล์อะไรบ้างเสื้อผ้าส่วนใหญ่ที่วอร์มซื้อมานะคะ ก็จะมาจากร้าน Almost Famous นะคะ BKK คือร้านนี้นะคะวอร์มซื้อมาตั้งแต่ตอนที่วอร์มอยู่ตอนช่วง high school อยู่ที่เมืองไทยนั่นเองนะคะ คือวอร์มแบบซื้อกับเขามาตลอด คือวอร์มเนี่ยชอบสไตล์เสื้อผ้าของเขามากเลยนะคะ คือมันโดนใจวอร์มมากเลย คือมันจะแบบเป็นสไตล์ชิลๆ แต่ก็ยังคงความน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวแรกที่วอร์มจะพูดถึงนะคะ สาวๆ เนี่ยคงจะเห็นในคลิปสงกรานต์นี้คิ้วไม่หลุดนั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้นั่นเองนะคะ แบบว่าเป็นเสื้อแขนกุดนะคะ แบบสีเหลืองลายตารางอย่างนี้นะคะ คือมันแบบ ลายเนี่ยเหมาะกับ summer มากเลยนะคะ คือวอร์มพอเห็นครั้งแรกนะคะ นึกถึงแบบดอกทานตะวันเลยอะคือวอร์มเนี่ยชอบปกของมันมากเลยนะคะ ปกของมันเนี่ยมันจะเป็นหม่นๆเนาะ ไม่ใช่แบบเป็นแหลมๆนะคะ แล้วมันก็มีกระดุมเล็กน้อยนะคะ แบบน่ารักน่ารัก ผ้านะคะก็โอเคเลยค่ะ texture เนี่ยใช้ได้แบบใส่แล้วก็ไม่ร้อนนะคะ ตัวต่อมานะคะก็เป็นลายตารางเหมือนกันนะคะ แต่คือวอร์มยังไม่ได้ใส่นะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ เป็นแบบ เสื้อเชิ้ตนะคะ ลายสก๊อตสีฟ้าเนี่ยคือวอร์มเห็นตัวนี้นะคะ แล้วคือพอจับเนื้อผ้าของตัวนี้นะคะ มันจะไม่เหมือนกับตัวก่อนหน้านี้นะคะ ตัวนี้มันจะแบบว่าเป็นผ้าลื่นๆนะคะ แล้วก็แบบบางๆ เหมาะสำหรับ summer นั่นเองนะคะ คือวอร์มนะคะเป็นคนชอบสีฟ้าวอร์มก็เลยแบบเลือกตัวนี้มา แล้วก็คือวอร์มคิดว่าเออใส่แน่นอน แล้วคือวอร์มชอบโทนสีฟ้าอันนี้มากเลยนะคะ คือมันไม่แป่นมาก มันเป็นแบบสีฟ้าคลาสสิกอะสามารถใส่ได้ทุกโอกาสนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นตัวที่วอร์มกำลังใส่อยู่นั่นเองนะคะ มันจะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ แต่ว่ามันจะมีลายแบบน่ารักน่ารักอยู่นะคะ คือมันจะออกเป็นลายแบบเล็กๆเม็กซิกันนั่นเองนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ทั่วร่าง วอร์มชอบเสื้อเชิ้ตตัวนี้ตรงที่ว่าคือ pattern เนี่ยมันไม่เยอะจนเกินไปนะคะ มันจะมีแบบว่าเป็นหย่อมๆ คือทำให้ดูแบบ unique แต่ก็ลวดลายเนี่ยไม่เยอะจนเกินไปนะคะ แล้วก็มันสามารถสไตล์ได้ง่ายนะคะ สามารถแบบใส่กับกางเกงขาสั้นก็ได้ในช่วง summer หรือว่าจะใส่แบบกับกางเกง pants แบบลายๆก็ได้นะคะ แบบ มันแต่งได้หลายแบบอะวอมก็เลยซื้อมา แขนกุดอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่วอมเลือกมาก็เป็นแนวหวานนะคะ แบบ polka dot สีชมพูอ่อนนะคะ คือวอมคิดว่ามันน่ารักมากเลย แล้วคือวอมชอบ detail ด้านหลัง detail ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบกระดุมนั่นเองนะคะ คือแนวมากเลย สามารถใส่กางเกงขาสั้นก็ได้ หรือว่ากางเกงขายาวแบบกางเกงยีนขาดๆก็ได้นะคะ แนวดี คือวอมคิดว่าเสื้อตัวนี้นะคะ มันเหมาะแบบสไตล์สาวหวานน่ารักมากๆเลยนะคะ จากร้าน Almost นะคะ วอมซื้อเดรสมาด้วยกัน 2 ตัวนั่นเองค่ะ เดรสตัวแรกนะคะ จะเป็นแบบออกแนวแบบสไตล์ชิลมากๆเลยค่ะ เป็นแบบ simple minimal แต่ว่าใส่ออกมาแล้วก็ดูแบบน่ารักมากเลยนะคะ สไตล์ได้หลายแบบ นั่นก็คือเดรสตัวนี้นั่นเองนะคะ วอมรู้สึกว่าวอมโพสต์ไปใน Instagram มั้งนี่ เป็นเดรสสายเดี่ยวนี้นะคะ แล้วก็วอมเนี่ยชอบมากเลยตรงที่ว่ามันมีแบบกระเป๋าอยู่ด้านหน้านะคะ 2 อัน คือมันทำให้เดรสตัวนี้นะคะ ดูน่ารักมากๆเลยนะคะ คือ texture ของเนื้อผ้านี้นะคะ เหมาะที่สำหรับแบบใส่ summer มากๆเลยค่ะ เดรสตัวที่ 2 นะคะ ก็คือเดรสสีแดงตัวนี้นั่นเองนะคะ เป็นลายตารางสีแดงนะคะ มันจะเป็นแบบแนว oversize นะคะ ก็มีกระเป๋าด้านหน้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากระเป๋าด้านหน้าของตัวนี้เนี่ยจะอันเล็กกว่านะคะ มันเป็นเดรสที่เหมาะมากเลยนะคะ แบบในช่วง summer แล้วคือใส่ไปทะเลแบบน่ารักมากอะลืมบอกไปนะคะว่าแบรนด์ Almost เนี่ยเขามี Facebook Fanpage ของเขาด้วยนะคะ สาวๆ คนไหนนะคะ ถ้าอยากสั่งออเดอร์จาก Almost นะคะ สามารถติดต่อทางวอร์มได้นะคะ หรือว่าจะไป Facebook Page ของเขาเลยก็ได้นะคะ inbox ไปหาเขาคือเขาเนี่ยจะมีล็อตออกมาใหม่ทุกอาทิตย์เลยนะคะ ถ้าสาวๆ คนไหนอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็สามารถสั่งได้เหมือนกันค่ะ เขาก็ส่งต่างประเทศเหมือนกันนะคะ เสื้อผ้าต่อมานะคะ ก็มาจากร้าน Less is more นั่นเองค่ะ คือเขามี IG ของเขานะคะ คือถ้าใครอยากจะไปเช็คดู ตัวแรกนะคะที่วอร์มซื้อมาเนี่ยสาวๆอาจจะไม่เคยเห็นว่าวอร์มเนี่ยสไตล์แบบอะไรอย่างนี้นะคะ คือไหนๆก็ปีใหม่แล้วคือวอร์มอยากลองอะไรแบบแปลกใหม่แบบ out of my comfort zone ไปเลยนั่นเองนะคะ ก็คือเสื้อโปโลตัวนี้นั่นเองนะคะ มันจะแบบสาวๆคงงเลยสิว่าวอร์มไม่เคยใส่สไตล์นี้เลยนะคะ แต่คือวอร์มอยากลองใส่ดูนะคะ คือวอร์มคิดว่าสีเนี่ยมันก็แปลกแล้วนะคะ แต่คือวอร์มชอบสไตล์ของเขานะคะ ตรงที่เขาแบบมีดอกไม้อยู่ข้างๆนะคะ แล้วคือวอร์มก็ชอบกระดุมนะคะ กระดุมของเขาเนี่ยมันจะเหมือนกับ texture ของผ้าเขาเป๊ะเลยค่ะ เสื้อตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบชิลมากๆเลยนะคะ จากร้าน Less is more นะคะ มันจะออกเป็นแนวแบบ stripe นั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าสาวๆจะเห็นไหม คือมันจะออกเป็นแนวสไตล์สีฟ้าเทานั่นเองนะคะ แบบขุ่นๆหน่อย คือสไตล์เนื้อผ้าของเขานะคะ มันจะออกแบบแนว summer นะคะ บางๆ เหมาะสำหรับใส่วันแบบชิลๆอะไรอย่างงี้ที่แบบไม่อยากแต่งตัวมากจนเกินไป แต่ก็ยังมีสไตล์อยู่นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่วอร์มซื้อมาก็เป็นสไตล์แบบเดียวกันนะคะ แต่ว่าสีคนละสีนะคะ มันจะเป็นแบบกำมะหยี่นั่นเองนะคะ คือตัวนี้เนี่ยคุณแม่เลือกให้นะคะ คือคุณแม่บอกว่ามันน่าจะใส่ได้กับแบบเสื้อผ้าหลายๆสไตล์ ตัวสุดท้ายนะคะ คุณแม่เนี่ยก็เลือกให้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นเดรสสีดำตัวนี้นั่นเองนะคะ แบบว่า ไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่ได้มี detail นะคะ แต่คือพอเอาไปใส่กับแบบสร้อยที่แบบว่าเด่นๆอะไรอย่างนี้ มันก็จะออกแนวเป็นหรูหรานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่วอร์มชอบเกี่ยวกับเดรสตัวนี้มากเลยนะคะ คือมันมีกระเป๋าก็อยู่ข้างๆนั่นเองนะคะ แบบว่าหลบในอยู่นะคะ สามารถแบบแอบใส่ของหรือว่าใส่โทรศัพท์เข้าไปในนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามวิดีโอจากวอร์มอีกนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากติดตามวอร์มในโซเชียลมีเดียอื่นๆนะคะ ก็มี Facebook Instagram ให้เรียบร้อยเลยนะคะ อยู่ข้างหน้าจอ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สาวๆ สนุกกับ summer เนาะแบบไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างงี้นะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ